ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พบกับช่องน้ำมนต์ชาแนลนะคะ ก็วันนี้อย่างที่เกริ่นหัวคลิปไว้นะคะว่า วันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์ลดน้ำหนัก 43 กิโล ภายในระยะเวลา 2 เดือน มีเคล็ดลับอะไรบ้าง ทำยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะก็อยากจะบอกว่าแต่ก่อนหนูเป็นคนที่อ้วนมาก อ้วนแบบอ้วน 134 โลนะคะ ถ้าเกิดคนรู้จักหนูอ้วนแบบอ้วนอ้วนใหญ่เลย เดี๋ยวจะทิ้งรูปให้ดูนะคะ เพราะอ้วนมาก อ้วนแบบสันจะแตก เพราะว่ามีอะไรก็กิน เพราะว่าตัวเองเป็นคนสูงค่ะ สูง 183 ค่ะ ก็เลยแบบว่าตอนแรกก็มั่นใจว่า เออ สูงกูไม่เป็นอะไรหรอก กูสูงก็มั่นไง เขามั่นใหญ่เลยว่าสูง เออ กูต้องหนักเท่านี้กูถึงสมส่วน แต่ทีนี้ก็กินไปกินมาก็มันกระโดดไปถึง 134 นะคะ ทีนี้ก็เครียด เครียดมากว่าทำไมเราจะลดได้อย่างงู้นอย่างนี้ ก็หาวิธีนู้นวิธีนี้ กินนู้นกินนี้ก็ไม่ลด ยานู้นยานี้ซื้อมากินก็ไม่ลด ทำยังไงก็ไม่ลด จนเรื่องของเรื่องหนูจะเกิดว่า ทุกคนน่ะมีเป้าหมายของตัวเองค่ะ มันต้องมีเป้าหมายนะครับว่าอย่างเช่นอยากใส่ชุดสวยๆ อยากอะไรสวยๆนะคะ หรือว่าต้องการอย่างงู้นอย่างนี้ คือเป้าหมายของหนูคือตอนนั้นคือจะเปิดเทอมค่ะ คือต้องแต่งหญิงแล้ว เพราะว่าต้องใส่กระโปรงต้องอะไรแล้ว เราจะมานั่งน้ำหนัก30 135 100 เกือบ140มันไม่ใช่ มันก็จะเป็นกระเทยควายคนหนึ่งค่ะ มันจะดูไม่สวย มันจะไม่อะไรเลย แล้วเราเป็นกระเทย เราเป็นสันใหญ่ด้วย แล้วบวกด้วยน้ำหนักตัวเยอะ มันจะดูแบบใหญ่ไปเลยค่ะ แบบใหญ่มาก เดี๋ยวหนูจะทิ้งภาพให้ดูค่ะว่าใหญ่ขนาดไหน ทีนี้ก็ลองหลายวิธีลอง search ดูใน Google ลองว่าเขามีวิธีไหนอะไรยังไง ที่แบบกินแล้วลด กินแล้วอย่างงู้นอย่างนี้ ยาอาหารเสริมหนูลองเกือบทุกอย่างค่ะ แต่ทีนี้ก็ไม่ประสบความสำเร็จ หนูได้เข้าไปเห็นค่ะ ในเซเว่นก็ไปดูคลิปหนึ่งคลิป พวกอาหารในเซเว่นอาหารอะไรอย่างนี้ก็เห็นค่ะ เขาก็แนะนำมาว่า อันดับแรกเราต้องดูตัวเองว่าเราอ้วนจากอะไร เพื่อนๆต้องรู้นะคะว่าตัวเองอ้วนจากอะไร มีหลายสาเหตุบางคนอ้วนจากแป้งจากข้าว เพราะทานข้าวเยอะ บางคนอ้วนจากของหวาน เพราะชอบทานของหวาน ชอบดื่มน้ำอัดลม บางคนอ้วนเพราะอะไร บางคนอ้วนเพราะกินขนมจุกจิกติดขนมของทอดของมันทุกอย่าง และปัจจัยหลักๆที่คนอ้วนคนบวมก็คือที่หลายคนไม่ค่อยรู้นะคะ คือชอบทานเค็ม และอันนี้จะมาบอกวิธีของนิวนะคะว่านิวลดยังไงภายใน2เดือน 42 กิโลนะคะ มันตกเดือนละกี่กิโลหนูก็ไม่รู้เพราะแต่ว่ามันลดเร็วมากค่ะ วิธีของนิวอาจจะเอาไปใช้ตามได้นะคะ หรือว่ามันจะผิดยังไงอะไรยังไงก็คอมเมนต์แนะนำได้ค่ะ 1มื้อเช้านะคะ เพื่อนๆเห็นข้าวในเซเว่นไหมคะ ข้าวไรเบอรี่ ข้าวกล้องในเซเว่นนะคะ อันดับแรกซื้อมา คาร์บเราได้แล้วจะเป็นข้าวไม่ขัดสี มันจะดีกว่าข้าวขาวทั่วไป เพราะข้าวขาวกินมากมันจะกลายเป็นน้ำตาลและมันสะสมในร่างกายมันจะไม่ดีค่ะ ไปซื้อมาข้าว มีข้าวเราต้องมีอะไร มีข้าวเราต้อง มีคาร์โบไฮเดรตแล้วต้องมีโปรตีน โปรตีนเราก็เลือกเลย เราอยากกินอะไร ไข่ ถ้าเกิดจะดีหน่อยก็เป็นไข่ เป็นอกไก่ ถ้าดีหน่อยก็จะเป็นอกไก่ค่ะ เป็นไข่ต้มก็ได้ หรือไม่แบบผัดกะเพราเมนูที่หนูชอบกินบ่อยๆนะคะ ผัดกะเพราไก่ ผัดกะเพราอกไก่ ไม่ใส่น้ำมัน ย้ำว่าไม่ใส่น้ำมัน ไข่ต้มตอนเช้า หรือไม่ก็ลาบไก่ก็ได้ค่ะ ลาบไก่ไหม ลาบไก่แบบเค็มน้อย อย่างนี้ แล้วเรามี คาร์โบไฮเดรตแล้ว เรามีโปรตีนแล้ว ต่อไปเราต้องมีผักค่ะ กากใยอาหาร กากใยอาหารก็ตามเลือกสรรเลยค่ะ แต่ว่าต้องเลือกดีๆ จะแนะนำเป็นพวก บรอกโคลี แล้วก็ดอกกะหล่ำก็อร่อย แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยค่ะ แต่ว่าต้องดูดีๆ เพราะว่าผักผลไม้บางชนิดน้ำตาลเยอะ แป้งเยอะเหมือนกันค่ะ ต้องเลือกสรรดีๆนะคะ แต่ถามว่า หนูเปลี่ยนการกินอย่างเดียวน่ะ คือมันเปลี่ยนเลยนะคะ เพราะว่าหนูบอกตรงๆว่าไม่ได้ออกกำลังกายเลย อาจจะเล่นแบบ กีฬากรุบกริบบ้าง แต่ว่าก็ นานๆครั้ง แต่ว่าอันดับแรก สิ่งสำคัญที่สุดการลดน้ำหนักที่สำคัญที่สุดเลยคือ 1 เราต้องหยุดความคิดตัวเองให้ได้ เราต้องเอาคำว่าพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ ออกจากหัวเราให้ได้ก่อน ถ้าเราเอาออกจากหัวเราไม่ได้ ยังไงยังไงเราก็ไม่ลด อันดับแรกสิ่งสำคัญเลยคือ 1 ใจเราต้องได้ เราต้องคิด เราต้องมี passion ในหัวเสมอว่า เราอยากเป็นอย่างนี้ เราอยากหุ่นอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนั้น เราจะต้องลงมือทำ เราจะ คิดสิว่าถ้าเกิดเราอ้วนได้ เราก็ผอมได้ ตอนนี้นะคะ น้ำหนักอัปเดตก่อน หนูก็ตอนนี้อยู่ที่ 92 กิโลค่ะ ภายหนูก็ลดมานานแล้วค่ะ ลดมา2เดือนก็เริ่มจะลดเรื่อยๆอยู่ กำลังจะลงเรื่อยๆ ดูสิ หนูไม่ได้ออกกำลังกาย มันก็จะหย่อนแบบนี้เห็นไหม เห็นไหมมันหย่อน มันก็จะหย่อนนะคะ แต่ว่ามันก็โอเคขึ้น แต่ก่อนนอนก็หันใจไม่ได้ตอน134ค่ะนอนเหมือนจะตายหันใจไม่ออก หันใจไม่ออกเหมือนผีอำจ้ะแต่ไม่ใช่อีดอก คือที่จริงคือเราอ้วนไม่ใช่ผีอำค่ะ นอนหันใจไม่ออกนอนแบบนอนยากภูมิแพ้ก็เป็นภูมิแพ้กำเริบเป็นหลายอย่าง หนูจะมายกตัวอย่างนะคะเมนูที่หนูกินในแต่ละวัน มื้อเช้าก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ส่วนมื้อเที่ยงก็จะเป็น แต่มื้อเช้าเนี่ยทุกคนต้องเน้นแบบให้ครบสารอาหารทุกอย่างนะคะแต่ว่า มื้อเที่ยงจะลดแป้งลงมาข้าวกระปุกหนึ่งที่ซื้อตอนเช้านะคะตอนแรกนั้น มื้อเช้าเราแบ่งกินเราแบ่งครึ่งกระปุกครึ่งกระปุกคือกินครึ่งหนึ่ง กินแล้วก็เน้นสารอาหารให้ครบส่วนมื้อบ่ายมื้อเที่ยงก็จะเป็นในช่วง 5 โมงถึงบ่าย 1เนาะ ก็จะ เป็นข้าวอีกครึ่งกระปุกนะคะแล้วก็ คือแป้งอาจจะลดลงแล้วก็จะบวกโปรตีนจะเน้นโปรตีนในช่วงเที่ยงสำคัญคือทุกคนต้องเน้นโปรตีนการลดความอ้วนโปรตีนต้องถึงถ้าโปรตีนไม่ถึงร่างกายเราจะเก็บโปรตีนเก่าเอามาทำงานเสร็จแล้วเรามันก็เกิดการ ช่วงแรกๆมันจะผอมค่ะแต่ไปไปมาๆมันจะเกิดการโยโย่เอฟเฟกต์ หรือน้ำหนักคงที่น้ำหนักไม่ลดค่ะ ส่วนช่วงเย็นก็จะ ลดถ้าเป็นไปได้นะคะถ้าเป็นไปได้ลดแป้งตัดแป้งออกไปเลยช่วงเย็นจะต้อง เน้นเป็นกากใยเป็นผักผลไม้เป็นเมี่ยงปลาเป็น เช่น อาหารเบาๆท้องสลัดอะไรอย่างนี้พยายามสู้กับตัวเองให้ได้แรกๆมันจะเหนื่อยค่ะแต่ว่า ถ้าผ่านไปได้อาทิตย์เลยนะถ้าเกิดผ่านไปได้2 อาทิตย์คือ ผ่านฉลุยค่ะผ่านไปเลย ค่ะวันนี้ก็วันที่ หนูลดมาตั้งแต่เดือนไหนนะ ตุลาค่ะหนูลดมาตั้งแต่เดือนตุลานะคะพฤศจิกาอย่างนี้เดือนธันวาแล้วก็นี่ค่ะตอนนั้น130 135ค่ะ135แล้วเกือบ140ค่ะ ก็ยากอยู่เหมือนกันหนูคิดว่าหนูทำได้ทุกคนก็ทำได้ค่ะ แค่คิดที่จะเปลี่ยนเราต้องเปลี่ยน mindset ตัวเองให้หมดค่ะเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนทุกอย่าง แล้วเราก็จะทำได้ อันนี้หนูก็จะทำไปเรื่อยๆค่ะคอยดูนะคะหนูจะต้อง ทำให้เหลือ65ตอนนี้92 65ภายในระยะเวลา4เดือน ถึงเดือนเมษา จะต้องเหลือ65 เพราะว่า 65 หนูคิดว่าสำหรับหนูมันพอดี หนูก็จะลงไปเรื่อยๆ ทุกคนมาทำไปพร้อมๆกันนะคะว่า แล้วอย่าลืมถ้าตรงไหนเคล็ดลับอันไหนดี ทุกคนก็เอาไปใช้นะคะ ถ้าว่าตรงไหนมันแบบว่า มันไม่ใช่ยังไงก็ติชมหนูได้นะคะ ค่ะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ คลิปพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ แล้วหนูจะมีทริคดีๆ เกี่ยวกับกินอันนี้สิ สั่งอาหารตามสั่งยังไงให้ผอม กินอันนี้กินอันนี้ให้ผอม เดี๋ยวหนูจะมาบอกในคลิปหน้านะคะ ถ้า เคล็ดไม่ลับค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ